สวัสดีครับ วันนี้พบกับเซลล์เหินนะครับ จะมาแนะนำตัวรถรุ่น แคท เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าตัวนี้มีชุดแต่งอะไรบ้างนะครับเริ่มต้นที่อย่างแรกคือกระจังหน้า นะครับ เป็นกระจังหน้า Ford นะครับ Ford สีแดง ในส่วนของตรงนี้สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ ขึ้นอยู่กับลูกค้าชอบนะครับเดี๋ยวมาดูถัดมาก็จะเป็นตัวครอบไฟหน้านะครับครอบไฟหน้าก็จะมีหลายแบบหลายหลายหลายอย่างนะครับ ถัดมาจะเป็นตัวซุ้มล้อนะครับหกนิ้วพร้อมมีหมุดนะครับ ลงมาก็จะเป็นตัวแม็กแม็กก็จะเป็นขอบสิบหกนะครับ ตัวแม็กเป็นขอบสิบหก ยางฮันคุกนะครับ ตัวนี้เราจะแถมตัวราวหลังคาให้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้า จะมีตัวราวหลังคาแต่ ไม่สามารถใช้งานจริงได้นะฮะ ติดติดไว้เฉยๆให้ให้ดูหล่อนะครับเดี๋ยวมาดูภายในกันเลยครับ ภายใน ตัวนี้ จะเป็นตัวสปอร์ตนะครับพวงมาลัยจะเป็นไฟฟ้านะครับ ภายในจะเป็นหน้าจอ Android แปด นิ้ว นะครับผม ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาดูโปรกันเลยครับคันนี้ว่า จ่ายจบอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ คันนี้ โปรจริงๆจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลูกค้าที่สนใจสามารถติดต่อหาเซลล์เหินได้เลยนะครับที่ Ford F นครสวรรค์สาขาริมปิงนะครับเป็นโปรพิเศษเฉพาะ เดือนนี้และเดือนหน้านะครับไม่มีเก็บใดๆเพิ่มทั้งนั้นนะครับ โอเคขอบคุณมากครับ